ต้องเลือก idea Carepack เท่านั้น
สวัสดีครับ
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า
อยู่กับ SCG ครับ
Think for Better Life
แนะนำแนะนำอะไรครับเนี่ยกลวยเรืองแสง
กรวยน้ำไม่มีสารเรืองแสงครับ
อ๋อ
ก็จะดีต่อสุขภาพครับเป็นกระดาษ
วันนี้
food grade ครับ
คุณมั่นใจได้อย่างไร
ก็สารเรืองแสงนะครับถ้าเป็นเพศชายได้รับเข้าไปเป็นเป็นปริมาณมากครับ
ว่าน้ำที่คุณดื่มอยู่ สะอาด
ก็จะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศครับ ถ้าเป็นเพศหญิงได้รับเข้าไปครับจะมีผลต่อเด็กที่อยู่ในครรภ์นะครับผม
มั่นใจว่าสะอาดปลอดภัย
อ๋อ
ก็ของเราจะไม่มีกระดาษเป็นกระดาษที่สำหรับผลิตอาหารโดยเฉพาะครับผม
คุณยังมั่นใจอยู่หรือไม่ ว่าน้ำที่คุณดื่มสะอาดและปลอดภัย
ใช้บรรจุอาหารจะเป็นมีกล่องข้าวด้วยครับ อันนี้แต่วันนี้จะมาโปรโมทตัวเป็นกรวยน้ำครับ
กรวยน้ำทั่วไปในท้องตลาด ผลิตจากกระดาษพิมพ์เขียนที่มีสารเรืองแสงผสมอยู่
อ๋อโปรโมทกลวยน้ำก่อน
ไม่ได้ใช้กระดาษสำหรับบรรจุอาหาร
ถ้าเราไปกิน กลวยแบบอื่น
และโรงงานไม่มีมาตรฐานฟู้ดเกรด
กรวย กรวยทั่วไปครับที่มันใช้กระดาษนะครับมัน
สารเรืองแสงคืออะไร
ครับ
จะเป็นกระดาษแบบเดียวกับที่เอาไว้พิมพ์
สารเรืองแสงเป็นสารเคมีอันตราย
พิมพ์เป็นกระดาษเอ สี่ เป็นใช้ทำงานอย่างเงี้ยครับ
ที่สามารถละลายน้ำได้
อ๋อ
ใช้ในกระบวนการผลิตกระดาษ
มันมีสารฟอกขาวครับมันเป็นสารเรืองแสง
อ๋อ
เพื่อให้กระดาษมีความขาวสว่าง
อ๋อ
ทั้งนี้บรรจุภัณฑ์กระดาษสำหรับบรรจุอาหารในประเทศที่พัฒนา
อันนี้มีทำขายแล้วใช่ไหมหรือไง
เช่น เยอรมันและญี่ปุ่น
ครับสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์กับ call center ครับผม
จะต้องผ่านการทดสอบ สารเรืองแสง
โอ้ขอบคุณมากครับน้องชื่ออะไรนะ
เพราะสารเรืองแสงที่ในอนุพันธ์ของสตีรีน
ชื่อพีครับ
พี่
มีรูปร่างโมเลกุลคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิง
อยู่น้องพีครับ สุดยอดมาก
ถ้าได้รับสารเคมีในปริมาณมาก จะสะสมในร่างกาย และอาจส่งผลต่อทาร